ครับพามาชมงานพ่นกันสนิม HR-V นะฮะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะน้ำยาแห้งแล้วทีนี้เราก็จะแกะแผ่นที่เราปิดนะฮะปิดใต้ท้อง แล้วก็เนี่ยที่เราปิดถ้อยเสียไม่ให้น้ำยาโดนนะฮะ ตอนนี้กำลังแกะกันอยู่ น้ำยาก็แห้งแล้วนะฮะเงาเงาฉ่ำๆนี่ฮะ สวยๆได้ความสวยได้กันสนิมด้วยดีกว่าไม่พ่นฮะ สวยไหมแจ่มๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถอดแผ่นนี้ออกมาพ่นกันสนิมนะฮะเพราะตอนนี้เขาปิดเป็นพลาสติกปิดไว้อยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็ถอดแผ่นนี้ออกมาแล้วนะถอดจะพ่นกันสนิม เอาพลาสติกปิดไว้นะ พามาชมงานพ่นกันสนิม Honda HR-V นะฮะ นี่ช่างเสือกำลังลุยอยู่นะ ห้องตัว เครื่องเกียร์ฮะเราปิดให้ก่อนนะฮะแล้วก็ท่อไอเสียฮะปิดให้ด้วย ผ้าเบรกจานเบรกน็อตล้อ อุ้มผ้า ครับลุยครับผม อ่าครับพามาชมงานพ่นกันสนิมนะครับ Honda HR-V นะฮะ คันนี้ลูกค้าใช้งานมาปี ครึ่งปีฮะครึ่งปีคันนี้ ก็มีสนิมแล้วเราพ่นกัดฆ่าเชื้อสนิมให้แล้วนะฮะ อันนี้กำลังลุยกันพ่นของเรามีคลุมผ้า ปิดจานเบรก ปิดถ้อยเสียอ่าจานเบรกผ้าเบรกปิดให้หมด ครับของเราถอดล้อพ่นดุมให้ด้วยนะฮะ ปิดจานเบรกปิดผ้าเบรกให้หมดฮะ ดุมล้อนะฮะ ปั๊มเบรกจานเบรกน็อตครับเราคุมให้หมดฮะ แผ่นใต้ท้องเราถอดแล้วก็มาพ่นตัว body เลยนะฮะเพราะแผ่นใต้ท้องรุ่นนี้เป็นพลาสติกนะฮะ ก็ปิดไว้ ครับพามาชมงานพ่นกันสนิม HR-V นะฮะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะน้ำยาแห้งแล้วทีนี้เราก็จะแกะแผ่นที่เราปิดนะฮะปิดใต้ท้อง แล้วก็เนี่ยที่เราปิดถ้อยเสียไม่ให้น้ำยาโดนนะฮะ ตอนนี้กำลังแกะกันอยู่ น้ำยาก็แห้งแล้วนะฮะเงาเงาฉ่ำๆนี่ฮะ สวยๆได้ความสวยได้กันสนิมด้วยดีกว่าไม่พ่นฮะ สวยไหมแจ่มๆนี่ครับหม้อพักเราปิดให้หมดนะฮะ สวยๆเลย นี่ก็น้ำยากันสนิม ครับสายไฟให้บิดนะฮะเนี่ยเราปิดให้ ไม่ให้โดนน้ำยานะฮะ ปิดให้สวยๆนี่ แจ่มๆครับตอนนี้ก็ประกอบแผ่นปิดเครื่องนะฮะนี่แผ่นปิดเครื่อง ล้างทำความสะอาดให้แล้วก็ปิดเข้าไปครับเดี๋ยวเราแผ่นประกอบแผ่นปิดใต้ท้องนะฮะ พ่นเสร็จแล้วประกอบเข้าที่เดิม ตอนนี้ก็ประกอบแผ่นเข้าที่เดิมนะครับ สวยๆนี่เงา แห้งแล้วนะครับ เงาเงาช้ำๆครับตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเงาวิบวับ แผ่นประกอบแล้วอ่าข้างในมีน้ำยากันสนิมสวยๆโช้คทำความสะอาดล้างให้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็แกะแผ่นแรป ป้องกันไว้นะครับ อันนี้ก็แกะ ชุดปิดเกลียวน็อตแล้วก็ชุดปิด จานเบรกนะฮะจานเบรกปั๊มเบรก ตอนนี้ก็ แกะชุดปิดเกลียวน็อตนะฮะแล้วก็ชุดปิดปั๊มเบรกจานเบรก ครับนี่แกะออกแล้วก็สวยนะฮะ นี่เป็นไงเงาเงาวิบวับ กันสนิมได้ด้วยสวยด้วยตอนนี้ก็พ่นเสร็จแล้วเราก็เอาล้อไปล้างครับวงข้างในเราล้างให้หมดนะก่อนประกอบล้อเข้าไปนะฮะตอนนี้ประกอบล้อครับ ของเราประกอบเข้าจุดเดิมนะครับผม ไม่มีการขยับน็อตนะฮะคือน็อตตัวไหนถอดออกจากตรงไหนก็จะเข้าจุดเดิมครับไม่ต้องไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะฮะ ตอนนี้เราประกอบล้อแล้วนะฮะ